เออไม่ต้องกลัวมัน คนละถ้วยก็ได้ พี่ วันนี้พบกับ ออกัสออเกสพาลูกตะลุยโลก วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
สวนสัตว์
เราจะมาทำอะไรกันที่นี่ โอเคไปกันเลย ไหนกวางอยู่ตรงไหน ไหนไหนไหนพา คุณพ่อไปดูกวางหน่อยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ไหนโอ้โหกวางยืนมองเลยฮะ
ไป ได้
กวางยืนงง
มีกวางกี่ตัว
1 2 3 4
5ตัวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเดินลงไปนับข้างล่างไปเลย เอาจับราวบันไดนะลูก จับราวบันไดนะ เอาเดินดีๆนะ
ทำไมความมันสวยอ่ะ
ไป อ้าว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
เชื่อหนู
ไม่กัดลูกไม่กัดไม่กัดมันดมเฉย
นั่งกิน
ๆมันดมเฉย
อย่านั่งกิน
ๆมันดมกลิ่นน้องเกรซเฉยๆว่าหอมหรือเปล่าวันนี้อาบน้ำมาหรือเปล่า มันดมเฉยๆมันไม่กัดลูกไม่กัดไม่กัด ไม่กัดไม่กัดลูกเอา
รูปได้ไหม
ฮะ
รูปได้ไหม
พูดกับมันดีๆพูดกับมันดีๆเอามีชื่อด้วยนะ
อันนี้สอยดาว
สอยดาว
กิน ออกก่อน
มารอแล้ว มารออาหารแล้ว
มาทำนี่ก่อน
อยากให้อาหารมัน
อยากให้อาหารแล้วค่ะ เออไม่ต้องกลัวมันจะกินอาหารอย่างเดียว อืม มานี่มาใกล้ๆพ่อมา
มันจะเลียพ่อ
เอาอีกเอาอีกมา อ้าวมันกินของคุณแม่หรือยัง
ชื่อ นาเดีย
นาเดีย
อันนี้ชื่อสอย
ถอย
ดาว
สอยดาว ขออาหารอีกครับ อ้าว มาพี่กัสเอาคนละถ้วยก็ได้คนละถ้วยก็ได้ คนละถ้วยก็ได้ พี่กัสไปเอาที่พี่เขา พี่กัสไปเอาที่พี่เขาลูก
เฮ้
คุยพูดกับมันดีๆ พูดกับมันดีๆ อย่าไปตะโกนใส่มัน มันไม่ชอบเสียงดัง
ทนไม่ไหวทนแรงไม่ไหวอะลูก
ให้ลูก
อ้าว
เก็บบัง
ขออีกถ้วยหนึ่งครับ กี่ถ้วยแล้วเป็น10ถ้วยแล้วมั้งเนี่ย พี่กัสน้องเกรซวันนี้มาเลี้ยงอาหารกวางกินไม่อั้น
กินไม่หยุดเลย
น้องเกรซทนแรงไม่ไหวอะมันแรงเยอะลูก
กินอะไรมาเด้อ
ถือเปล่าๆ ถือเปล่าๆ
โอ้โอ้โอ้มันเอาแล้วมันเอาแล้ว <laughs>
เอ้ย อ้าว ตัวเล็ก อ้าวชนหัวอีกแล้ว พ่อชนหัวอีกแล้ว
ถ้าหมดแล้วเหรอ
ต้องกินอ้าว จะกินอีก อ้าวดม
อืม
ตัวเล็กกินไหม
มันบอกอาหารเม็ดอร่อยกว่าแม่ว่า
ไหน กินไหม อ้าวไม่กิน
หา โคผล หา กวางกิน
จะดมมัน พ่ออยากไปให้อาหารตัวหนู
อ้าวตัวนู้นเขากินอยู่ลูก เอาตัวที่อยากกินดีกว่า ให้ตัวที่อยากกินดีกว่า โอเคมันอิ่มแล้ว เราไปกันได้หรือยัง อ่ะ
ใครจะกิน
จับหัวมันสิ
พ่อตัวนี้กินอยู่
อืม โอเคไปหรือยัง ไอติมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
โอเค ฝากติดตามเราที่ช่อง
จะลุยพาเลยโลก
ออกัสออเกตตะลุยโลกไม่ใช่
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ที่ช่องพาลูกตะลุยโลกค่ะ
ไปวันนี้ กลับบ้านแล้ว อ้าว สวัสดีค่ะผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ